NBI Nation Building Institute.
ผมนายธเนศมีบุญลือนะครับชื่อเล่นชื่อโหนฮะเพื่อนๆเรียกพี่หนวดครับ แต่ตั้งใจว่าอีกสัก5 ปีก็จะไม่เอาหนวดไว้แล้วฮะเพราะน่าจะเด็กขึ้น ตั้งใจว่าจะโกนหนวดตอนอายุ70ครับอีก5 ปีฮะ น่าจะเด็กขึ้นกว่านี้ครับ วันนี้ อุรุกวัยเนี่ยประเทศอุรุกวัยผมในฐานะตัวแทนประเทศอุรุกวัยให้มาคุยเรื่องอาชีพของผมนะฮะเรื่อง ship agent ผมเชื่อว่า พี่ๆหลายคนเนี่ยคงจะไม่ ค่อยเข้าใจว่า งานเอเย่นเรือเนี่ยเขาทำอะไรกันนะครับ นี่ไปที่มานะฮะรูปพอจะมาคุยเรื่อง ship agent ก็ไปค้นหารูปเก่าๆรูปนี้ก็ประมาณสัก40 ปีที่แล้ว ตอนนั้นอายุประมาณ20กลางๆคืออย่างที่ทราบว่าประเทศอุรุกวัยเนี่ยที่ผมอยู่เนี่ยเป็นประเทศที่ยากจน นะครับไม่มีเงินที่จะซื้อตั๋วเครื่องบินไปบินดูหิมะ เลยก็ต้องทำงานบนเรือแทน ถ้าภาพนี้เป็นภาพที่ถ้าจำไม่ผิดอยู่ที่ฮัมบูร์กครับเยอรมัน นะฮะทำเรือสินค้าครับตอนนั้นครับ แต่ไม่จำเป็นนะฮะว่า คนที่เป็นเอเย่นเรือเนี่ยจะต้องผ่านงานเรือมาก่อนไม่จำเป็นแต่เป็นข้อดีอย่างว่าเราจะเข้าใจคนเรือ คนประจำเรือว่าเกิดอะไรขึ้นครับ ไม่ไป ครับตอนนี้พร้อมแล้วนะฮะเราพร้อมที่จะไปทำงานกันแล้วครับใส่ safety เรียบร้อยครับ ไม่ไปอ่ะ พี่ๆดูนะฮะนี่แผนที่โลกครับ ภาพนี้ผม up มาเมื่อเช้านี่เองฮะเป็น real time ครับจะได้เห็นว่าการโลจิสติกของเราเนี่ยฮะ ทางเรือนะครับเห็นไหมแต่ละประเทศ สีเขียวที่พี่ๆเห็นในรูปนั่นนะฮะนั่นคือเรือสินค้าครับ สีเขียวนะฮะสีแดงนั่นคือเรือน้ำมัน ไอ้สีอื่นๆนะครับเป็นเรือแต่ละประเทศไปจะเห็นว่า สีแดงกับสีเขียวนี่มากนั่นคืออะไรนั่นคือการโลจิสติกสินค้าที่แต่ละประเทศเรือขนส่งนะครับ วิ่งกันตลอดเวลา ถ้าพี่ๆได้เปิดดูนะกลับกันในทางอากาศนะก็มีเรดาร์24ก็เห็นเครื่องบินเต็มท้องฟ้าอย่างนี้เหมือนกันนี่คือ real time นะครับนี่คือ real time นี่เช่นกันครับขยายขึ้นมานิดหนึ่ง ขยายขึ้นมานิดหนึ่งให้เห็น ว่าการขนส่งทางทะเลนี่สำคัญมาก ช่วงโควิดทุกอย่างหยุดหมดแต่เรือไม่เคยหยุดเรือไม่เคยหยุดวิ่งเลย ผมไม่เคยบริษัทผมไม่เคยปิดเลยโควิดทำงานตลอดเรือเข้าตลอดครับ เพราะฉะนั้นขนส่งทางทะเลนี่สำคัญมาก นี่จะเห็นว่าการที่เราเป็น ตัวแทนเรือต่างประเทศเนี่ยเรือวิ่งเข้ามาเนี่ยที่ผมเห็นจุดเขียวๆเนี่ยผมจะพอดลงไปว่าเป็นเรือที่ผมรับผิดชอบที่จะวิ่งเข้าเมืองไทยนะครับว่าอยู่ตรงไหนอย่างไรบ้างเราจะได้รู้ movement ของเขา นะเพื่อเตรียมการเราได้ถูกต้องครับ จะมีอีกลำหนึ่งซึ่งเราเจาะจงลงไปเลยลำนี้ ซึ่งเห็นวงกลมเล็กๆด้านขวามือตรงออสเตรเลียนะครับลำนี้ชื่อเรือลิกโอเดนดอฟนะครับมันออกมาจากออสเตรเลีย เมืองนิวคาสเซิลเอาถ่านหินมา 140,000 ตันมาเข้าที่ท่า BLCP ที่พวกเราได้เคย ไปคุยเปลืองมาแล้วนะครับลำนี้ก็มาถึงเมืองไทยเมื่อวันที่ 16 ที่ผ่านมานี่เองเดี๋ยวตอนท้ายของ Presentation นี้ก็จะได้เห็นรูปภาพครับของเรือลำนี้ครับ งานเอเย่นนะฮะพี่ๆสงสัยไหมว่าเรือเนี่ย มาถึงประเทศไทยเนี่ยเรือเข้ามาในท่าได้ยังไง เรือจะอยู่มาจอดในท่าไม่ได้ นะครับ เหมือนกับพี่ๆเนี่ย จะเดินทางไปต่างประเทศสิ่งที่ผ่านคนแรกคือต้องผ่านตม.ก่อนเดินเข้ามาประเทศไทยก็ต้องผ่านตม.ก่อนเช่นกัน นะครับแต่นี่เรือเนี่ยจะวิ่งเข้าท่าเรือเอเย่นต้องเป็นคนจัดการให้ทั้งหมด นะครับหน้าที่ของเอเย่นคือให้ information ก่อนเขาจะ fix เรือนะครับ มาส่งสินค้าจากจุดหนึ่งไปจุดหนึ่งเนี่ย เขาจะต้อง ถามก่อนว่าต้นทางกับปลายทางค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องถามข้อมูลเรามา อย่าง provide port information เนี่ย port เนี้ยสมมติว่ามาบตาพุดเนี่ยเขาต้องรู้ก่อนว่าน้ำลึกเท่าไหร่ รับเรือได้ยาวเท่าไหร่กว้างเท่าไหร่ ถึงจะบรรทุกสินค้ามาได้ถูกต้อง นะครับต่อไปก็ provide EPDA ก็ estimate port disbursement account คือค่าใช้จ่าย เรือเข้ามาเนี่ยถ้าสรุปแล้วประมาณ10 หัวข้อค่าใช้จ่าย ค่าล่องน้ำค่านำร่องค่าเรือ tug ค่าเรือรับส่งนำร่อง ค่าเทียบท่า จิปาถะ นะครับ งานหน้าที่ของเอเย่นต่อไปคือเวลาเรือเข้ามาแล้วเนี่ยเราจะ report ให้ผู้ว่าจ้างเราผู้ว่าจ้างผมส่วนใหญ่ 100% มาจากต่างประเทศ เราทำยังไงให้เขาเห็นว่า เราเนี่ยเป็นหูเป็นตาแทนเขา ผมได้มอบนโยบายให้ลูกน้องเราว่า เวลาสื่อสารถึง ทาง principal เราเนี่ย ให้ข้อมูลให้มากที่สุด ไม่ต้องเอ๊ะถามเลยจะเอ๊ะถามรู้หมดแล้วเรือเข้าเมื่อไหร่ เข้ามาเสร็จแล้วทำงานกี่วันเสร็จเสร็จวันที่เท่าไหร่กลับออกเมื่อไหร่มีปัญหาอะไรต้องบอกเขาหมดเขาแค่อ่านเราจะไม่มีการถามมาอีกเลยนี่คือสิ่งที่สมบูรณ์แบบที่ต้องให้เขาแบบนั้นนะครับ Working report twice a day ก็ที่บอกว่าเรือทำงานอยู่เราจะ report เขาเช้า เป็นยังไงบ้าง อีกเวลาหนึ่ง17 นาฬิกาเป็นยังไงบ้าง movement ก็ได้ทราบ พอไว้ berth line up berth line up ก็คือว่า ท่าเรือเป็นยังไงแน่นไหม กรณีที่เรือยังไม่ถึงนะฮะว่ามีเรือก่อนหน้าเรา อยู่ เรือลำนั้นกลับออกเมื่อไหร่เรือลำนั้นซึ่งเราไม่ได้เป็นเอเย่นต์นะฮะทำสินค้าเราต้องไฟเอาให้ได้ เพราะว่าทางเจ้าของเรือเขาอยากจะรู้เหมือนกันว่าเรือที่อยู่ก่อนหน้าเราเขาทำอะไรช้านานแค่ไหนอย่างไร พอไว้ cargo movement ก่อนที่เรือจะมาถึงเนี่ย สินค้าที่ส่งออกเนี่ยจะขนไปท่าเรือเนี่ย สมมุติว่ามี 3,000 ชิ้น ตอนนี้เข้ามาในท่ากี่ชิ้นแล้วเหลือกี่ชิ้นแล้ว movement เป็นยังไงไอ้พวกนี้เราต้อง report เขาทั้งหมดนะครับ แม้ทั้ง weather forecast คือข่าวอากาศเขาก็อยากจะรู้เฉพาะหน้าฝนนี่เอฟเฟกมาก นะบางครั้งที่คุณทำสินค้าเป็นพวกข้าวพวกน้ำตาลอันนี้มีผลมากมีผลมากเพราะฉะนั้นก็ต้องรู้หมดทุกอย่างครับ Berthing Prospect จะเทียบได้เมื่อไหร่เวลาไหนอย่างไรเพราะว่า บางเมืองท่า ในบ้านเรานี่มีท่าเดียวคือท่าสัตหีบพอร์ตที่ไม่นำเข้าตอนกลางคืน นะฮะนอกนั้นเข้ากลางคืนได้หมดนะยกเว้นว่าต้องรอน้ำหรือไม่เท่านั้นเองครับ ที่งานของ เอเย่นอีกอันหนึ่งนะครับ ประสานงานหน่วยที่เกี่ยวข้องแจ้งความเคลื่อนไหวของเรือก่อนเรือถึงจองท่าเรือจองนำร่องจองรถนำร่องจองเรือทักแจ้งความเคลื่อนไหวเรือทำงานเปลี่ยนลูกเรือ คือนำร่องเนี่ย ร่องน้ำเนี่ยนะแต่ละร่องน้ำแต่ประเทศเรือใหญ่ที่เข้าไปต้องมี นำร่องขึ้นไปบนเรือใหญ่พาเรือเข้ามาเทียบท่าเพราะร่องน้ำแต่ละท่าบ้านใครบ้านมัน ถนนใครถนนมันนะครับความชำนาญไม่เหมือนกัน นะฮะมันกัปตันเรือนั้นถ้ามีแผนที่เดินได้ทั่วโลกแต่ไม่สามารถที่จะเอาเรือเข้าไปเทียบในท่า ต่างประเทศได้เพราะความชำนาญไม่ร่องน้ำเขาไม่ชำนาญกระแสน้ำกระแสลมนะครับต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญประจำท้องที่ครับ งั้นก่อนเรือเข้ามาต้องจอง เพราะฉะนั้นเป็นหน้าที่ของเอเย่น ต้องจองท่า นะเอเย่นต้องแจ้งศุลกากรเอเย่นต้องแจ้งตม.เดี๋ยวจะมีต่อไปครับ งานเรือที่เข้ามาเนี่ย มันไปเองอะ ถอยหลัง งานเรือที่เข้ามานะฮะ หลักๆของเขาคือเรือเนี่ยเข้ามาเพื่อ ส่งสินค้ามารับสินค้า แต่ระหว่างนั้นเนี่ยมันก็มี ผมเรียกว่า side dish มันจะมีอีกแบบหนึ่งคือมีการเปลี่ยนลูกเรือมีลูกเรือหาหมอ มี ship spare ซึ่งเราก็ต้องดูแลเขาด้วยทาง owner เขาต้องการนะครับลูกเรือเปลี่ยนลูกเรือความหมายคือลูกเรือมี contract ในการทำงานสมมุติว่า6เดือนครบ6เดือนแล้วเขามาเปลี่ยนที่เมืองไทย ใช่ไหมฮะบินมาลงเรือ ขึ้นจากเรือบินกลับนี่คือการเปลี่ยนลูกเรือลูกเรือป่วยหาหมอเราดำเนินการตายก็มีนะครับเราก็ต้องส่งศพกลับไปไอ้เรื่องนี้งานของเอเย่นทั้งนั้นครับ ship spare เขาส่งสินค้าส่งอะไหล่เรือมาต้องเคลียร์ศุลกากร spare พวกนี้จะไม่เสียภาษี นะครับเขาข้อยกเว้นให้เติมน้ำมันบนเรือเหมือนกันอันนี้ก็ยกเว้นภาษีให้เหมือนกันครับ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะฮะกับทางเรือก็มีตม. Immigration มี Custom มีกรมเจ้าท่า quarantine คือสาธารณสุขนะฮะ และมีการท่าเรือแห่งประเทศไทยท่าเรือเข้าแหลมฉบังหรือเข้ากรุงเทพท่าเรือสัตหีบ นะฮะแล้วก็กนอ. คือท่าเรือเข้ามาบตาพุดและสุดท้ายคือกรมสรรพากรกรมสรรพากรมาเกี่ยวยังไง นะฮะ กรมสรรพากรเนี่ยสำคัญมาก ผมเชื่อว่าบ้านเราเนี่ยสูญเสียภาษีตรงนี้เยอะมาก มีกฎสรรพากรอยู่ข้อหนึ่ง สินค้า ออกจากประเทศไทยสินค้าทุกอย่าง ที่ส่งออกจากประเทศไทย จะมีตัวหนึ่งเขาเรียก freight tax คนที่เสียค่า freight tax นี่คือคนที่ได้ค่า freight คนนี้เป็นคนเช่าเรือหรือเจ้าของเรือ ส่วนใหญ่เป็นคนต่างชาติทั้งหมด เขาเป็นเจ้าของเรือ แต่เอเย่นตัวแทนที่เป็นคนไทยไม่เก็บค่า freight tax ของเขาค่า freight tax คิดยังไงค่า freight tax คิด 1.5% หรือ 3% ของจำนวน freight นั้น นะครับ 1.5 ใครที่เสีย 1.5 ผู้ที่เสียค่า freight ผู้ที่ได้รับค่า freight นะครับประเทศของเขาเนี่ยมีอนุสัญญาภาษีซ้อนกับเมืองไทยจะเสีย 1.5% แต่ถ้าไม่มีอนุสัญญาภาษีซ้อนกับเมืองไทยเสีย 3% พี่ๆคิดดูนะค่า freight ล้านเหรียญ 1.5% เท่าไหร่ แล้วไม่เก็บเขา ผมเคยคุยกับสรรพากร สรรพากรก็ถามว่า เป็นหน้าที่ของเรานำส่งผมบอกใช่ครับหน้าที่ของเรานำส่งแล้วหน้าที่ของคุณหรือเปล่าต้องเช็ค เงินรายได้ที่หายไปมโหฬาร เพราะว่าผมรู้เนื่องจากผมเวลาที่ผมไปเยี่ยมลูกค้าที่ต่างประเทศ ที่สิงคโปร์ เขานำออก เขามาซื้อน้ำมันใส product จากบ้านเราออกไป เขาก็ถามว่าเอา LBH ในไทยมีเมืองไทยมีหรอผมมีครับมีเอางั้นคราวหน้าผมจะใช้คุณ แล้วผมย้อนถามเรื่อง freight tax เขาบอกว่าโอ้บริษัทกอไก่ที่เขาใช้อยู่ไม่เคยเก็บเขาเลย ถ้าคุณทำได้ไหม ผมทำไม่ได้ผมบอกผมทำไม่ได้ผมจะไม่ยุ่งกับสรรพากรเด็ดขาด ไม่คุ้มฮะ เนี่ยตรงเนี้ยเสียดายพี่น้องไม่อยู่ อยากให้พี่น้องกระตุ้นตรงนี้นิดหนึ่งเพราะเป็นภาษีที่เราสูญหายไปเยอะมาก เชื่อผม น้ำตาลส่งออก ซีเมนต์ส่งออก ข้าวสารส่งออก ถ้า สรรพากร โคกับศุลกากรให้ดีผมว่าเม็ดเงินตัวนี้มโหฬารไม่ต้องไปกู้เขามากมาย ครับน่าเสียดาย นี่จะเห็นอันนี้เป็นตัวอย่างฮะเรือน้ำมัน กำลังจะเทียบ ที่ท่าที่แพลตฟอร์มที่เพชรบุรีเพชรบุรีมีแพลตฟอร์มอันหนึ่ง ตอนนี้ทางบางจากเทคโอเวอร์ไปแล้วนี่เรือกำลังเทียบตอนกลางคืนเป็นลำแรกที่ผมขึ้นไป ได้งานของท่านี้นะครับนี่ชายฝั่งบ้านเราเนี่ยมันตื้น ต้องออกนั่งเรือเล็กออกไปประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับแล้วก็มาเทียบเรือ นะพาเรือเข้าเทียบ เราขึ้นไปทำพิธีการข้างบนครับมันจะมีตัวอย่างหลายอย่างนี่เศษเหล็กที่เรานำเข้ามานะครับเศษเข้ามาหลอมเศษเหล็กก็เข้าจะมาหลอมรวมกับ pig iron คือตัวนี้แร่เหล็กออกมาหลอมออกมาก็เป็นเหล็กที่เรามาใช้ทุกวันนี้นะครับตอนนี้ผมว่าเศษเหล็กเนี่ยที่ยูเครนก็น่าจะเยอะที่อิสราเอลก็น่าจะเยอะนะครับ นี่อันหนึ่งที่น่าภูมิใจคือฝีมือส่งออกของเมืองไทย เมืองไทยเนี่ย รับ สร้าง fabricate ชิ้นงานใหญ่ๆพวกนี้ หนักเป็น100 ตันนะครับส่งออกไปต่างประเทศรอบโลกเข้าไปเป็นจิ๊กซอว์ไปเป็นประกอบเป็นโรงงานนะครับนี่เรือที่นำมาขน หนักๆทั้งนั้นครับของพวกนี้ ของยาวใหญ่ทั้งนั้นนะครับชอบตรงนี้ครับเล็กๆไม่ทำ อันนี้น่าภูมิใจฮะเรือเราก็ทำส่งออกประเทศไทยนะครับ หลังคาที่คัดเห็นเนี่ยเป็นโซล่านะครับ ส่งไปยุโรปครับ ชิ้นงานใหญ่ๆทั้งนั้นครับเข้าไปเป็นจิ๊กซอว์ฮะไปสร้างโรงงานที่นู่น ชิ้นส่วนพวกนี้ส่งออกไปประกอบกันออกไปครับ นี่จะเห็นว่า คนงานที่เขาทำเนี่ย มีบริษัทเยอรมันเอา วิดีโอเนี่ยไป present ให้ Southeast Asia พวกประเทศใกล้ๆบ้านเราดูว่า safety ของคนงานบ้านเราของทีมงานชุดนี้มาตรฐานแค่ไหนยังไง นะครับเขามีความ ทุกอย่าง PPE ทุกอย่างความปลอดภัยก็มีหมดเครื่องไม้เครื่องมือทำงาน heavy lift เป็นมืออาชีพนะครับ จะเห็นว่ากำลังจะยกสินค้าใหญ่ต้อง combine crane นะหนักเป็น100 ตันต้อง barrage น้ำในการถ่วงเรือพวกนี้นะครับ มันเป็นงานยาก งานใช้ความชำนาญทั้งนั้นเองเท่านั้น นะครับ อยู่เรือเนี่ยอันตรายฮะ คลื่นก็ทะเลศอกก็ทะเลนะมีแต่เหล็กทั้งนั้นนะฮะ นี่คือท่าเรือที่เทียบเรือที่มาเทียบท่า BLCP ที่เอาถ่านหินมาส่งนะครับที่เราไปคุยเปลืองกันนะครับ ลำลิกโอเดนดอฟลำที่ยกตัวอย่างเมื่อเบื้องต้นนั้นครับ ตอนนี้กำลังเปิดฝาระวางเพื่อที่จะเตรียมการขนถ่ายสินค้าเป็นถ่านหิน ที่นี่ใช้ port crane ถอยหลังได้ไหมถอยหลังได้ไหม Port crane สองตัวนี้ grab สองตัวนี้ฮะทำงานได้วันละ 40,000 ตัน วันละ 40,000 ตันฮะเพราะฉะนั้นเรือจอดแค่ 3-4 วันก็จบแล้วนะครับเขาก็ grab ถ่านหินในระหว่าง ใส่ conveyor ใส่ hopper ข้างบนนั่น hopper ไหลลงมาใส่ conveyor นะครับ conveyor ก็จะวิ่งมาที่ stockpile ตรงนี้ประมาณ 700,000 ตัน โรงไฟฟ้าโรงนี้ ใช้ถ่านหินเดือนประมาณ 300,000 ตันครับ เมื่อข้างต้นนี่ผมได้พูดแล้วว่า ก่อนเรือเข้ามาเห็นไหมฮะต้องใช้เรือ tug ช่วยดึงช่วยดันนี่ฮะท่านพี่ๆจะเห็นว่าเรือ tug ข้างหน้าสองลำเนี่ยกำลังดัน และข้างหลังจะเห็นดึงอีกสองลำเพื่อจะหมุนเรือในการหันหัวออก กลับบ้านเขาเนื่องจาก discharge เรียบร้อยแล้วครับผมงานเรือก็มีคร่าวๆแค่นี้ครับ